โซนรับเงินก็รับเงินทันที 3,000 บาทนะครับ และตอนนี้คุณมีเวลา 10 วินาทีในการขอคะแนน 100 เสียงในห้องส่งของเรา ถ้าคุณพร้อมแล้ว เวทีนี้เป็นของคุณครูเบลครับ
นี่เป็นเวทีแรกนะคะ มาไกลขอกำลังใจด้วยนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาที่นี่จะเป็นเกรด4กลับไปสู่บุตรหลานของท่านค่ะ โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมาเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยิ่งคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะใจซึ้งใจโอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมาเลี้ยวและไหนไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือบ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ